สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาสอนการใช้งาน บิน Pokemon ง่ายๆครับ หลังจากที่เราติดตั้งแอปบินไปแล้วใช่ไหมครับ เราเข้ามาเราจะเจอ ปุ่มอันนี้ จะเป็นปุ่มรายการครับ ฟังก์ชันก็ง่ายๆเลย ไม่ได้มีอะไรมากมาย ส่วนรูปหัวใจเครื่องหมายบวกตรงนี้จะเป็นเมืองต่างๆที่เราสามารถไปได้ครับ นอกเหนือจากนี้เราก็สามารถใช้พิกัดจาก Google Map ใส่ตามนี้นะครับ แล้วก็ไป Import แล้วก็ใส่ พิกัดที่เรามาอ่าเอามาจาก Google Map ได้เลยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ลอนดอนนะครับ ทุกคนส่วนใหญ่ชอบถามว่า ทำไม บินไปที่อื่นแล้วทำไมหมุนเสาไม่ได้จับตัวไม่ได้ ก็คือว่าถ้าสมมติว่าตอนนี้เราอยู่ในเมืองไทยแล้ว อย่างเราไปที่ไหนดี ไปที่บราซิลนะ ไปปุ๊บ เดี๋ยวนะ แบบ เดี๋ยวขอกลับไปลอนดอนแป๊บนึง ของทิ้งของแป๊บนึง ค่ะ ถ้าสมมติว่าเราจะบินไปที่บราซิลหรือพิกัดอื่นๆไกลๆนะครับ เรากดไป แล้วก็เจอเสาแล้วทุกคนก็มักจะถามเสาว่าทำไมหมุนเสาไม่ได้ แล้วก็ทำไม จับตัวไม่ได้นะครับ ผมจับให้ดู จับแล้วตัวก็หายไป ก็คือถ้าสมมติว่า เพื่อนๆจับตัวจากเมืองไทย หรือว่า หมุนเสาที่เมืองไทยที่เมืองไทยอยู่อะครับ แล้วก็บินไปที่อื่น ต้องทิ้งระยะห่างแบบไม่เข้าเกมเลย ไม่ทำอะไรเลยอะครับ เป็นระยะเวลาสองชั่วโมง ทุกที่ทุกทุกประเทศเลยครับ แต่ถ้าสมมุติว่า เพื่อนๆไม่ได้เข้าเกมมาเลยหนึ่งคืน แล้วพอเช้ามาก็คือใส่พิกัดปุ๊บ ไปอีกประเทศหนึ่งเลย โดยที่ไม่หมุนเสาไม่วางตัวหรือว่าไม่อะไรก็สักอย่าง คือสามารถ หมุนเสาประเทศปลายทางได้เลยครับ อ่า เดี๋ยวจะกลับไปที่ลอนดอนก่อน ง่ายๆเลยก็คือตั้งให้เดินอัตโนมัติใช่ไหม ก็ไปตรงนี้ แล้วไปที่ แรนดอม เลย เพื่อนๆใส่เลขอะไรไปก็ได้ครับ อ่า แล้วมันก็จะเดินอัตโนมัติ แล้วอันนี้ อันนี้ก็สามารถเร่งความเร็วได้ อ่า เร่งสัก ยี่สิบ สำหรับใครที่อยากเก็บระยะทางเดินหรือว่าฟักไข่อะครับ สามารถให้เดินอัตโนมัติได้เลย หรือว่า จะตั้งให้เดินไปอย่างอ่า เดินไป ตรงนี้ เราสามารถให้เป็นเดิน อัตโนมัติ หรือว่าค่อยๆเดินไปแบบแบบนี้ครับ ค่อยๆเดินไปจนกว่าจะถึง หรือว่า กด ที่ ตรงอันแรกครับ ไปโผล่ตรงนี้ได้เลย ก็คือเหมือน แวบไปแวบมาได้เลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้งานประมาณนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะติดตั้งแอปบินนะครับ สามารถดูคลิป ใน ของช่องเราได้นะครับ เราลงไว้ให้เรื่อยๆ นี่เราสามารถเดินได้เลย แต่ เราจะเดินสักสิบพอ ไม่งั้นถ้าเราเดินเร็วเกินไประยะทางในการเดินฟักไข่มันจะไม่ค่อยจับระยะทางครับ ไม่ค่อยวัดระยะทาง เราไป วางตัวกันนะครับว่ามีอยู่ไหนบ้างบ้าง ยังหมุนเสา ไม่ได้มากเพราะอาจจะแบบวาร์ปเร็วเกินไปครับต้องทีระยะห่าง คำแนะนำอะครับก็คืออย่าวาร์ปไปประเทศโน้นประเทศนี้บ่อยแบบนะครับแบบถ้าอยากอยู่ที่ไหนก็คืออยู่ไปเลยเพราะว่าตอนนี้ Pokemon ก็คือกำลังเริ่มแบนตัวที่บินไปครับ แล้วก็อาจจะโดนเตือนได้ว่าเนื่องจากเขาเรียกว่าอะไรอะ ระบบตรวจสอบพบว่าเราใช้โปรแกรมโกงเงี้ยครับ ถ้าสมมติว่าเราไม่เลิกใช้เราก็อาจจะโดนปิดบัญชีได้อะครับ ก็คือ แนะนำว่าถ้าไปประเทศใดประเทศหนึ่งแล้วก็คืออยากให้อยู่ไปเลยอย่างเงี้ยครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ สามารถเข้ามาดูคลิปต่างๆทางช่องของเราได้นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ